สถานการณ์นี้มันส่งผลกระทบไปเกือบทั้งประเทศนะคะ หนักเบาแตกต่างกันไป กรุงเทพมหานครก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน กรุงเทพฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่คนก็ น่าจะอกสั่นขวัญแขวนนะ เพราะว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมรอบที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่งเพิ่งจะดีขึ้น
ฮะ
แต่ว่าพอมาเจอโนรู
หลายหลายที่เนี่ยยังยังน้ำยังลงไม่หมดเลยคุณอธิยา
รอบนี้อีก เหรอยังลงไม่หมดอีกอะฮะเนี่ยแล้วพอมาเจอโนรูเข้าไปอีกเนี่ยนะคะในขณะที่ผู้ว่าชัชชาติบอกรู้แล้วว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเตรียมการยังไงมีประสบการณ์มาเรียบร้อยซ้อมมาแล้ว
อ๋อ ฮะ อ่า
นะคะ
คือผู้ว่าชัชชาติเนี่ยมีมีสองสอง step นะ
ค่ะ
step แรกเนี่ยรู้จากการศึกษามาสองปี
อ่าค่ะ
step ที่สอง
ค่ะ
รู้จากการเจอของจริงมาสองเดือน
แล้วเจอของจริงนี่หนักหน่วงมากเลยทีเดียวด้วยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพฝั่งตะวันออกนั่นคือเขตลาดกระบังซึ่งเป็นจุดที่น่ากังวลที่สุดแล้วก็น้ำลงช้าที่สุดเดือดร้อนที่สุดเมื่อวานมันมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้มีการประชุมสภากรุงเทพมหานครนะคะก็จะมีผู้ว่าแล้วก็มีคณะผู้บริหารกทมสมาชิกสภาสกทั้งห้าสิบเขตเนี่ยก็มาร่วมประชุมด้วย คนที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือดร.จรซึ่งเป็นสกเขตลาดกระบังจากพรรคเพื่อไทยดร.จรหรือว่านายสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยานะคะเสนอยติเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครสำรวจปรับปรุงผิวถนนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้มีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติใช่ไหม
ครับ
นะประกาศพื้นที่เขตเขตลาดกระบังเนี่ยนะคะให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแต่ปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพอน้ำมันท่วมพื้นผิวถนนในเขตลาดกระบังเนี่ยเละเลย
อาเขตลาดกระบังอ่า อืม
พังเลยนะคะดร.จรบอกดีใจมากที่วันนี้ท่านผู้ว่าอยู่ที่สภาเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยท่านติดภารกิจก็เลยอาจจะไม่ได้รับรู้ปัญหาโดยตรงนะคะจากนั้นท่านก็เล่าถึงสถานการณ์ฝนตกตั้งแต่หนึ่งกันยาที่ผ่านมาและทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่กทมฝั่งตะวันออกนานมากผิวถนนเนี่ยชำรุดเป็นหลุมน้ำท่วมขังตลอดทางเลยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับคนสัญจรไปมาได้นะคะโดยขอให้กทมสำรวจปรับปรุงพื้นผิวถนนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ฝั่งตะวันออก ดร.จรบอกความจริงแล้วยติของตนขอให้ปรับพื้นผิวถนนที่ชำรุดแต่ลาดกระบังยังจมน้ำอยู่พื้นผิวที่ชำรุดก็ชำรุดอยู่อย่างนั้นวันนี้จึงมาพูดเรื่องน้ำท่วมเพิ่มเติมเป็นประเด็นหลัก แล้วก็ได้มีการเปิดภาพประกาศที่ผู้ว่ากทมประกาศให้เขตลาดกระบังเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยขณะนี้อยู่ระหว่างการกำหนดหลักเกณฑ์เยียวยาประชาชนและประกาศของปภดร.จรบอกว่าทรัพย์สินเป็น keyword สำคัญในการพิจารณาเงินเยียวยาพอมาดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของปภกำหนดว่า บ้านพักอาศัยต้องถูกน้ำท่วมขังไม่น้อยกว่า
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
อืม
คือถ้าบ้านน้ำท่วม สองถึงหก วันเข้าเกณฑ์ไหม
อืม
คำตอบคือไม่
ไม่เข้า
ต้องเจ็ดวันขึ้นไปเท่านั้น
ต้องเจ็ดวันขึ้นไปใช่
นะคะประการต่อมาโครงสร้างของบ้านได้รับความเสียหายลาดกระบังโดนน้ำท่วมไม่ใช่สึนามิไม่ได้โดนเฮอริเคนที่โครงสร้างบ้านจะเสียหายได้เราโดนน้ำท่วมแค่น้ำท่วมก็อ่วมพอแล้วคือประมาณว่าตามตามเกณฑ์เนี่ยโครงสร้างของบ้านต้องเสียหาย
คุณนันทิยาจำปีห้าสี่ได้ไหม
ค่ะ
ที่เขาก็มีการเยียวยาก็เป็นหลักเกณฑ์เดียวกันตอนนั้นน่ะถ้าเสียหายทั้งหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้หมื่นห้า
ค่ะ
ถ้าเสียหายลดหลั่นลงมาเขาก็จะได้อัตราบางคนได้ห้าพันแล้วแต่การประเมินของเจ้าหน้าที่เจ้าของบ้านก็จะไปกรอกว่าบ้านตัวเอง
ค่ะ
เสาหักหรือ
ค่ะ
ทรุดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มาโดนน้ำแล้วทรุดอย่างเงี้ยโครงสร้าง
ค่ะ
นะปาเก้หลุดลอยเขาก็จะได้มากได้น้อยต่างกันไปแต่ว่าไม่เกินหมื่นห้าพันบาท
ค่ะแต่อย่างอันเนี้ยก็คืออย่างสกในพื้นที่ก็บอกว่าอ่ะอย่างน้ำท่วมหกวัน
อืม ไอโครงสร้างมันไม่เสียหาย
เออแล้วแล้วมันแล้วแล้วน้ำท่วมแบบนี้มันก็ไม่ถึงเจ็ดวันโครงสร้างก็ไม่เสียหายอย่างเงี้ยไม่เข้าเกณฑ์
แล้วมันไม่ถึงเจ็ดวัน อ่า อ๋อ
ที่จะได้รับความช่วยเหลือใช่ไหม
แต่ชาวบ้าน
ค่ะ
ได้รับผลกระทบจริง
ได้รับผลกระทบจริงบ้านเดือดร้อนจริงแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งในข้อสามที่บอกว่าจะช่วยเหลือวัสดุที่เป็นโครงสร้างอาคารไม่รวมเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้างานทาสีและอื่นๆอันนี้ในมุมของสกก็จะมองว่าเวลาน้ำท่วมอ่ะ
อ่า อืม
สิ่งที่มันเสียหายเนี่ยมันคือข้าวของเครื่องใช้ข้างในใช่ไหม
อืม
เฟอร์นิเจอร์พังแน่นอนที่นอนก็นอนไม่ได้ตู้เสื้อผ้าปีกเปียกน้ำแล้วก็บอกว่าการที่เป็นลูกคนไม่มีเงินก็ใช้ตู้ธรรมดาเสื้อผ้าก็พังห้องครัวตู้เย็นก็พังบ้านเพิ่งทาสีไปเดือนสองเดือนก็ต้องมานั่งลอกสีทาใหม่เชื้อราเต็มไปหมดอันเนี้ยไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้เยียวยาและต้องไปแจ้งความนะคะดร.จรในฐานะของสกในพื้นที่ก็บอกว่าประชาชนฝากมาถามว่าบ้านน้ำท่วมไม่ใช่ขโมยขึ้นทำไมต้องไปแจ้งความ
อืม เออก็เป็นคำถามที่ดีนะ <laughs> เพราะว่าอย่างสมมติว่าอาลาดกระบังเนี่ยนะ เออ คือเจ้าหน้าที่ก็รู้อยู่แล้วว่าโซนเนี้ยน้ำท่วมไปแจ้งความ
ค่ะ
ไปแจ้งความว่าบ้านฉันน้ำท่วมน้ำหมด
อืมหรือว่ามีมี
หรือมันเป็นระเบียบว่าจะต้องมีเอกสารใบแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะต้องแจ้งความ หรือไปแจ้งผ่านหน่วยงานของกทม
อ่า อ่า
ที่เขตอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยนะคือคือแกก็มองว่าหลักเกณฑ์และการช่วยเหลือของกทมเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เรื่องของการเยียวยานะคะแล้วเขาก็มีการเปิดภาพด้วยนะความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่บอกว่าท่วมยันห้องนอนเลย
อ่า อืม
แต่ว่าบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้รับการเยียวยาเพราะมันเป็นเฟอร์นิเจอร์
อืม อืม
แล้วก็มีภาพว่าอาม่าก็ต้องยืนเนี่ยเดินอย่างเงี้ยตู้กับข้าวก็ท่วมไปหมดแต่หลักเกณฑ์ไม่เข้าสักข้อหนึ่งก็ทำให้เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะและก็ยังบอกอีกว่า
ครับ
ประชาชนเนี่ยต้องไปตัก กระสอบทรายเองที่สำนักงานเขต
ตักทรายใส่กระสอบแล้วแล้วถ้าไม่มีรถทำไงเนี่ย
เออเออบอกว่าในซอยน้ำท่วมเนี่ยจะเอารถที่ไหนไปนะคะอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เป็นปัญหาหน้างานที่สกซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดในพื้นที่ใกล้ชิดประชาชนเนี่ยเขาสะท้อนมาว่า เกณฑ์เยียวยากับความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่สมดุลกัน
อ่านะครับคือคือเกณฑ์ก็ตั้งไว้แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะมันมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยเอาแค่ที่ยกมาข้อแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดวันเนี่ย
ค่ะ
นะหกวันไม่ได้เหรอ
หกวันไม่ได้สิก็เขากำหนดเจ็ดวัน
อ๋อ ก็ใช่ไงเนี่ยมันก็ก็ ทำยังไงแต่นี้
อืม
ไอ้เรื่องเยียวยาเนี่ย เอ่อมันก็จะมีระเบียบของปภซึ่งเป็นระเบียบกลางอยู่แล้วนะครับว่า
ค่ะ
อะไรแค่ไหนยังไงเท่าไหร่แล้วที่สำคัญก็คือว่าคำว่าเยียวยาเนี่ยเอาตรงๆเนี่ย เอ่อมันไม่สามารถที่จะไป ชดเชย ความเสียหายได้แบบมากมายอะไรนักนะอย่างปีห้าสี่ยังได้แค่หมื่นห้าเลยบางคนบ้านโอ้โหบ้าน บ้านชั้นหลังไม่รู้กี่ล้านแต่ได้หมื่นห้าอย่างเงี้ยนะแต่รัฐก็ต้องต้องถัวกันไปทีนี้ นี่เป็นการทำหน้าที่ของสกที่ดีนะอันนี้ต้องชมว่าโอเคชาวบ้านมีปัญหาแบบนี้ก็มาสะท้อนส่วนทางผู้ว่าทางกทมเนี่ยจะตอบอย่างไรจะอธิบายอย่างไรเช่นอาจจะอธิบายว่า ไอ้เกณฑ์นี้มันเป็นเกณฑ์สากลใช้กันทั่วประเทศนะ
ค่ะ
จะมาปรับให้กทมจังหวัดเดียวแล้วจังหวัดอื่นๆอุบลขอนแก่นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะว่าว่าเออมันก็ต้องปรับหมดก็คือต้องไปแก้แก้ระเบียบใหญ่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อันนี้ก็แต่เขาเปิดประเด็นแบบนี้มาก็ดีนะเราได้เห็นว่าโอเคบางทีไอ้กฎระเบียบบางอย่างนี่มันอาจจะมี ช่องโหว่มีรูที่ทำให้การช่วยเหลือไม่ถึงชาวบ้านจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อืม อ่ะอันนี้ อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับที่สำคัญคือถ้าสมมุติบอกว่าไอ้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยมัน มันล้าสมัยมันใช้ไม่ได้นะคุณนิตยามันมีมุมคิดนิดนึง ทำไมที่ผ่านมาเนี่ยนะคือเรื่องแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผู้แทนต้องเห็น ใช่ไหมและแม้แต่พรรคเพื่อไทยเองก็เคยเป็นรัฐบาลมาเยอะแยะไม่ปรับไม่แก้กฎหมายเพราะตัวเองก็เคยผ่านไอ้ปีห้าสี่มาแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแต่ดีแล้วล่ะสกเขาเห็นเองนะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ต้องปรับต้องแก้กันไปนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ